โอ้บักฮุงกับบักฮุงเฮิมบัดนี้
มื้อนี้เข้าไปกันจักคนป้า10คนนะคะ มื้อนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ พี่น้อง วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 68 จะไปเกี่ยวข้าวนาบ้านบุญมีค่ะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นมาคันได้มาหับอยู่ทารถอยู่เด้อจ้ะรถมาหับแล้วรถมาหับคนงานแล้ว สีเลือดหมูเลยรถนี่ 7:37 รถมารับเนาะ ขึ้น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 ฮอดแล้วฮอดแล้วคุณนะสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
ไก่ตัวนี้เป็นโรคไตไตบ่มีหมอได้ตัดไตทิ้งไปแล้ว มามามา
ไก่ใส่หมักผักเด้อจ้า
นี่ก็เลย
จ้าไปเกี่ยวเขากันเด้อกินข้าวเช้าอิ่มแล้วก็ลงหาเกี่ยวเขาให้เพิ่นตัววันนี้อ่ะบุกไปอ่ะสู่ชีวิตนะเฮานะเดินทางไม่ได้ราบรื่นเสมอไปอ่ะแต่ฉันนี่กระเถาวันพันเกี่ยวอยู่นี่โอ๊ยดีหอดมองแล้วเอากันเล่งตัววันนี้ลงเกี่ยวตัววันนี้พักเบรกพักเบรกกินน้ำกินน้ำอีกเด้อเกี่ยวมาเรื่อยๆเกี่ยวมาเรื่อยๆมอแล้วมอแล้ว เกี่ยวเขาลุยน้ำเด้อมันนี่มีหลากหลายเด้อจ้า
เฮียจ้า เฮียจ้า เจ้าก็มาหาเข้าไปไก่ข้างนอกเจ้าหาคนบ่ได้เนาะจังซี่เนาะ
ก็เกี่ยวว่างค่ะ เอาที่ว่างสะดวกเลยเด้อค่ะ บ้านบุญฮีเด้อนี่มาเกี่ยวโมเมนเกี่ยวอยู่หมู่บ้านเจ้าของเลยค่ะเขากำเขากำจ้าไปไปขึ้นไปหากินข้าวเที่ยงจ้ามาเด้อข้าวเที่ยงพอดีจ้างามงามพี่น้องเสือดำมายังไงเจ้าเสือดำหมักคงเฮิมหมักคงเฮิมจ้าพี่น้องเอ๋ยนะก็มีหอดมะกอกใส่น้ำตาแซ่บตาแซ่บ
ใส่บักกอกพร้อม โอ้บักฮุงกับบักฮุงเฮิมบัดนี้ โอ้ย
ตาแซ่บเนาะ
เด้อ
โอ้เป็นยอดแต่บันพี่น้อง หอมห่วยๆอยู่บัดนี้ นัวน้ำปลาแดกหอมมะกอกน้ำ นะ แซ่บคักเลยบัดนี้
น้ำขนมจีนคุณนะ
กะมาแล้วเรียบร้อยซิมเลยซิม
จางเนาะ
จางจักหน่อย แซ่บๆเลยบัดนี้ยั่วๆแซ่บๆ ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆนะคะชีวิตชนบทเนาะ นะ ได้ล้างมือกินข้าวเด้อ กินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้เด้อ หมกหุ้งก็ตำหมักหุ้งเฮิมก็แซ่บ
ยางจะขุ่น
เสิร์ฟแล้วออกเสิร์ฟแล้วตาแซ่บครับ ครับโถขนมจีนน้ำยาน่าทานมากเลย ข้าวปุ้นนี่คือข้าวปุ้นหรือขนมจีน ค่ะ หมกไก่ใส่ปีจ้า แซ่บๆเด้อบัดนี้ ตำบักหุ่งเฮิมเด้อจ้า
แรงตัดปีมาไว้ได้2 มื้อแล้ว
แกงไก่
เดี๋ยวนี้มากินแล้ว
ทีมงานทีมงาน
เนาะแล้วกินก็อึดอยากมาแค่
กินแต่ปลาคอ
ทุกอย่างงูป่ายังกินเนาะ
คอไม่เก็ตละ
สมัยตะกี้เนาะค่ะกินเบิด
กินแต่ปลาคอไม่กิน
กับพุงกับแก่ก็ได้กินเนาะ เด้อเขากับปลา อ่ะจงท้องไว้กินน้ำจีนน้ำยาเนี่ยเด้อ กินก็ตามมาน้ำก้นเนาะค่ะพี่น้อง หากินยากอยู่ตำมักหุ่งเพิ่มใส่มะกอก
เขาแซ่บ กินผู้เดียวมาแซ่บด้วย
ไอ้มักมูน้ำผึ้งพี่น้อง เนาะแซ่บๆเนาะ
หมักมูน้ำผึ้ง
นั่นกระเบิดนี่กระเบิดแล้วสั่น อ้าวสร้างว่าแถบบัดที่นี่ตู้เรียกเจ้ากินหลายๆรถยนต์บ่ต้องขึ้นต่อทางนี้ดอก นะ นะพี่น้อง
เลียดกับว่ายัง
แซ่บๆเด้อบัดนี้ เด้อบ่กินหลายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิกลมบ่ลง พ่อเป็นกระใสเด้อแซ่บๆเด้อ กินให้ครบหาหกหมู่เลย แซ่บแซ่บแซ่บเด้อ เป็นสัตว์บ่คุณนะ เอา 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 ป้าดโถ คุณนะ เพิ่นเฮ็ดเครื่องปรุง คุณนะ ก็สดแซ่บแล้วล่ะเนาะ โอ้ย ขอใส่มือเด้อ มันจังแซ่บ เอา บ่สมดอก บ่สมดอกพี่น้อง ไป บ่สม กำลังนับคนงานนะคะ ว่าพรุ่งนี้จะรับงานต่อมีกี่คน แต่ว่าทุ่งนี้บ่คันแล้วอยู่
อันว่า 10 เมื่อวานเฮาเกี่ยวข้าวจักคน 10 คนน่ะบ้าน
บ่ายโมงแล้ว ลงงานแล้วเด้อ นี่ กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงแล้วแล้ว ข้าวต้มนมหวานเรียบร้อยแล้ว อาหารหวานข้าวครบห้าหกหมู่แล้ว ลงพักบ่ายต่อตัวบัดนี้ พอฮอดแตนเด้อค่ะ ห้างบักใหญ่ โอ้ คุณนะ คุณนะ นี่ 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 อย่าคุบเกี่ยวเด้อ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอา เอา
เอาเกี่ยววางไว้ก่อนซะ
เป็นบอลไรคนนี้นะ เตรียมนี่
แตนมันดุตัว แดดฮ้อน มีการพักเบรกเป็นระยะค่ะ เพิ่นเป่าปี่ จ้า ความคันหน้าตามเสียง เสียงปี่ ปี่จากต่อฟางเนาะ จ้า แล้วแล้วเด้อ ส่วนนี้ เวลามาบ้านแล้วจ้า ย่างขึ้นไป พุ้นละ ทั้งเถียง ลืมหลับลืมหลับยามแลงเนาะ ช่วงนี้ก็ 16:31 น. จ้า ไปรับเงินแล้วก็เตรียมเมือบ้านกันตัว เดินทางกลับแล้วเด้อ เอา ผู้ใดสินั่งนี่ พอกันบ่ล่ะ แมวขึ้นมาแล้ว มีคนเข้ามาอีกบ่คะ ปิดแล้วเด้นี่พ่อตู้ หนึ่ง สอง สาม
มีตั้งแต่เฟียงมันบ่มีหมาก มันได้ซ้ำเขาดอกเฮาซ้ำนั่นน่ะ มันบ่แม่นซ้ำเขาขอ
เดินทางกลับแล้วเด้อจ้ะ คนงานก็นั่งมาข้างหลังแน่ ข้างในรถแน่นะคะ
สั้นซุบลบอยู่
ขอบคุณทุกการซับสไครบ์ กดไลค์ กดใจ ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปของ Chanisara ขอบคุณมากๆ ค่ะ Thank you so much จ้า